สวัสดีทุกๆคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูบริเวณที่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตรงไหน ตรงไหนครับนะตรงนี้นี่เขาเรียกว่าอะไร เขื่อนตะตะดอกอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ เป็น อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับมันจะติดชายแดนกัมพูชาภาษาก็เลยเป็นภาษาท้องถิ่นก็คือภาษาเขมรนะครับ วันนี้ น้าพาผมได้มาดู บัวแดงครับ แล้วน้าก็ ลงแล้วก็เอาเหง้าบัวแดงขึ้นมาให้ดูนะครับ หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าบัวแดงคืออะไรเป็นแบบไหน แล้วก็เหง้ามันเป็นยังไงเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับเขาเรียกว่าหัวมัน หัวบัวแดง เอาไปตากแดดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแทงขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ นี่นี่ตรงนี้มันจะแทงขึ้นมา แล้ว สายบัวเนี่ยก็จะเป็นสายเล็กๆครับ นี่นี่เป็นสายแบบนี้ นี่ท่านท่านก็จะเห็นอยู่นะครับว่านี่สายแบบนี้นี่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  นี่ครับ พอมันอยู่ใต้น้ำมันก็จะเป็นสายแบบนี้ โดยธรรมชาติเวลาเขาเก็บมาเนี่ยเขาก็จะเอาสายเล็กๆนะครับ เป็นแบบสมัยอดีตนะครับนี่ครับสายมัน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเอาหัวมันนะครับ ก็คือหัวของบัวเง่าเง่านะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ นี่ครับ พออายุประมาณหนึ่งปีมันจะมีเง่าแบบนี้ครับ เราก็แกะเง่ามันออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่ถ้ามันถ้ามันผ่านไปนานๆมันจะเน่านะครับ ก็จะเป็นอายุของมัน เง่าดึงเง่ามันขึ้นมานี่ครับ เป็นประมาณนี้ นี่ครับ กว่าจะได้มานี่ลำบากนะครับ ไม่ได้หมายเขาจะได้มาง่ายๆอ่ะอย่างเช่นกอหนึ่งมันก็จะมีไม่เยอะนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่หมดนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมันถ้าเกิดว่าเราเอาไปเพาะบัวแดงเสร็จแล้วเนี่ย พอมันไม่ออกมาเราก็จะมาโยนลงบ่อหรือว่าลงหนองคืนนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นแบบนี้ แกะออกมาแล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง ประมาณสักหนึ่งครั้งสองครั้งเราก็ล้างให้สะอาด ก็จะได้มันออกมาครับ นี่ เขาขายกันในเน็ตทั่วไปทุกวันนี้ก็โลละร้อยครับ หัวมันหนึ่งกิโลก็ได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าเราไปเพาะเนี่ย จะเพาะได้ประมาณ สี่ถึงห้าครั้งนะครับ ครั้งแรกจะได้เยอะหน่อย แต่ครั้งต่อๆไปมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ นี่พาทุกคนได้มาดูกันครับ สายบัวที่เราได้กินกันตอนที่เพาะก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ แต่ว่าตรงนี้คือมันอยู่ในห้วยหนองคลองบึงสายมันก็เลยใหญ่ บางครั้งมันอาจจะมีพวกไข่พยาธิหรืออะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ เป็นสายเล็กๆแบบนี้ นี่เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้คือสายบัวครับ เป็นประมาณนี้ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูกัน นู่นเลยครับ มันไม่มีทางที่จะสูญพันธุ์หรอกครับ แบบนี้ เยอะเลยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาแบบล้างผลาญนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นตามฝั่งตามอะไรเยอะแยะเลยนะครับ พาทุกคนได้มาดูกัน หัวบัวแดงครับ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้ อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากหนึ่งในไม่รู้กี่ที่ครับ เยอะมากครับ ตามที่เห็น ตรงนี้ก็จะลึกครับ ตรงนี้คือมันกำลังขยายพันธุ์สังเกตดู มันจะมีแค่ใบครับ ยังไม่มีดอก ถ้ามันมีดอกเสร็จแล้ว พอมันแก่มันจะมีเหง้าแบบนี้ขึ้นมาครับ โดยส่วนใหญ่ในช่วงของฤดูแล้งเนี่ยมันจะมันจะมีหัวครับ มันจะโผล่ขึ้นมาเลย เพราะว่าดินมันจะแห้ง น้ำมันจะหมดครับ เป็นประมาณนี้ ตอนนี้นี่ครับน้ำขึ้นมาแล้ว มีดอกมีสายบัวนี่ครับ เป็นประมาณนี้โอเคนะครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูกันนี่ครับสายบัวหรือว่าเหง้าบัวแดงที่เราเห็นเห็นกันอยู่มาจากไหนนั่นแหละครับที่มาที่ไป โอเคนะครับ บัวแดง ใบบัว สวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ เยอะเลยครับ